ชุดถวายคเณศจตุรถีปี สองพันยี่สิบเอ็ด คเณศจตุรถีเซต A สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ อย่างแรกก็คือองค์พระพิฆเนศขนาด สาม นิ้ว เป็นงานทองเหลืองนำเข้าจากประเทศอินเดีย ผู้ศรัทธาสามารถส่งสนานที่พระองค์ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นพี่หนูมูสกะรุ่นใหม่นะคะ ประดับเพชรที่หูนะคะ หนึ่งคู่นะคะ เงินทอง สามนะคะก็คือกำไลคริสตัลหนึ่งเส้นนะคะ ภาพองค์พระพิฆเนศค่ะ ข้าวสารธัญพืชมงคล เก้าสีเก้าชนิดค่ะ ขนมโมทกะขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม หนึ่งลูกนะคะ ต่อมาจะเป็นน้ำปัญจอมฤตเซตใหญ่นะคะ จะมีเนยขวดใหญ่ น้ำผึ้งขวดใหญ่ น้ำเปล่า นมจืด นมเปรี้ยวนะคะ ผงห้าชนิด มีขมิ้น ซินดู กุมกุม จันดัน แล้วก็กำยานค่ะ ผ้าคลุมไหล่หนึ่งผืน เทียนสีประจำวันเกิด สิบ ดอก พร้อมด้วยกำยานสำหรับจุดถวาย สิบ วันค่ะ เงินขวัญถุงองค์ดักดูเศษนะคะ เป็นงานนำเข้าจากประเทศอินเดียค่ะ เซต A นะคะ จากปกติราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้นะคะ เหลือเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ เซตคเณศจตุรถีเซต B นะคะ ผู้ศรัทธาจะได้รับขนมโมทกะขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม หนึ่ง ลูกค่ะ ข้าวสารธัญพืชมงคล เก้าสีเก้าชนิด หนึ่ง คู่ พร้อมด้วยน้ำปัญจอมฤตเซตเล็กนะคะ ประกอบไปด้วยเนยกี น้ำผึ้ง น้ำเปล่า นมจืด นมเปรี้ยวค่ะ ตามไปด้วยผง ห้า ชนิดนะคะ ผงซินดู ผงกุมกุม ผงจันดัน ผงขมิ้น แล้วก็ผงกำยานค่ะ พี่หนูมูสกะ หนึ่ง ตัวนะคะ พร้อมด้วยเทียนสีประจำวันเกิด สิบ ดอก กำยาน สิบ แท่งนะคะ สำหรับจุดถวายองค์พ่อตลอด สิบ วันค่ะ มาลัยแขก หนึ่ง พวงนะคะ ภาพองค์พระพิฆเนศ แล้วก็จะมีธนบัตรขวัญถุง หนึ่ง ใบค่ะ จากราคาเต็ม หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะเซตคเณศจตุรถีเซต C นะคะ ผู้ศรัทธาจะได้รับขนมโมทกะ สามเหลี่ยมขนาด ยี่สิบ กรัมจำนวน เก้า ลูกค่ะ พร้อมด้วยธนบัตรองค์พระพิฆเนศหนึ่งใบนะคะ เทียนสีประจำวันเกิด สอง ดอก และกำยาน หนึ่ง แท่งค่ะ เซตนี้นะคะจากปกติราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้เหลือเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ